มาเด้อพี่น้องมาเด้อ <laughs> อันนี้ แกงหน่อไม้เที่ยงๆค่ะ มาเด้อมาเด้อ ก็กับปุ่นบ่
ตามสบาย
เนาะ
ข้อห่วง
เอาติ๊บเขา
โอ้สำอาบน้ำ
หอนเนาะ
ทาแป้งมาจนดูดออกเบิด
มันนายะท่า วันหยุดคือวันที่ พักหน้าบ่ใส่หยังเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เรื่องเขาอีกแล้ว
กินซุ่มแซว เอาสิกินกับข้าวปุ้นเนี่ยบ่
อืม
เออกินกับตำหุ่งเนี่ยบ่
ตามสบายทำยังกำยังเอาเลย
มีแต่แนวนัวลึกๆ ตำหุ่งก็นัวลึกแกงใหม่ก็นัวลึก
ของหมักเนาะ นัวกับบ่แซ่บ
บ่เบิดรถเบิดหอหนึ่ง
เพื่อนนี่เขาเน้นนัว
เปื่อยครับพี่
เจ้ามือตำตีนกินเนาะ
เหลืออยู่ได้ตีนเลยนะ
ตำไปมันน่ะต้มขึ้นมาหั่น
ตาไปกินยำก่อน
ฮะ
อืม
ก่อนจะขายยำกินไก่ก่อน
อ่ามาดู ข้าวโพด มาใส่
อื้อมันน่ะ ก็เป็นอะไรไปชิม จำกุ้ง
แซ่บเพราะว่าผมกินเอง
เอาเพชร <laughs> ชิมมาเดียวก็รู้ว่าเพชร
ไปเลย ไปเลย
อยากกินลำทูนเนาะ เอาทูนมาใส่นี่
<laughs> คือบ่กินแน่นอนเด้เพิ่นไปกินลำทุนหรือลำยัง
น้ำอีดอก
เพิ่นบ่เพิ่นกินลำคือเอามาออมนะเขาเอิ้นลำไหม
น้ำอีดอก
กุ้งกับกุ้ง น้ำบอล
เออบวนเพิ่นเห็นในอันในเน็ตเขากินเขาผัดบ่คันเพิ่นกินว่า คัน
อื
<laughs> มันคนละลำนะแต่ว่ามันคือการเพิ่นคือว่ามันลำเดียวกัน
ม
อืม
ไปกินบัดนี้ปลาก็จนเวอร์หมดเลยจ้ะ
อืม
โอ้ห่อน
ผักเสริมก็มีอยู่เพื่อนลืมเอามา
อืมแคบหมู
อืม
<laughs> จังบ่อิ่มซะก่อน <laughs> เอาบ่ผัก เอาบ่พ้นผัก
อืม
ฮะ
อืมบ่อยาก
ผักเสริมได้
อืม
บ่เอาบ่มือเอาได้
กินแบบนี้
ขับบดสู่เสียว
จะซ้ำเจ้าไปแล้ว ก็เฮ้ยใกล้เอ้ยเอิดนะฮะยังบ่อย่างนี้
อืมเออไปตั้งน้ำ
มึงว่าหมู่บ่บอกนำ
ไปดิเลยไปตั้งน้ำเด้อ เฮ้ย
เห็นแต่หมู่ถอยหลังรถเอารถเข้าไว้หน่อยเห็นอยู่ดิ
อืม
เห็นเอาเออเขานะ ได้กูว่าหาหน่อยเท่านี้คือเห็นเออกู <laughs> มาอยู่น้ำเขาดับสาบโอ้ยกูอยาก
มาว่ากินแหละ
มาซีมนะ
น้ำไหลแห้งแห้งไปลิ้นหมู่บ้านข่อยไปคนกับบ่มี มีทางกอข่อยก็ปัวข่อย
ไปบ่พวก30นาทีนะ
อืม
เอามากินบ่
เนี่ย
บ่ ปล่อยเพื่อนเอามากินบ่
อืม
เอ้า
แล้วมากอกให้
คือบ่มากินน้ำ
โหอยู่ปุ่นเขาก็มี
เขาบ่อย่างเงี้ยเขากินหยามทั้งหยามถึงบ่คือเจ้า
บ่มันกินน้ำกอกแบบนี้อยู่แต่ว่า อยู่ห่างเขาก็มีหม่องตัก
เพิ่นก็มาสำหรับเรา
อืม แบบนี้แหละแบบเดียวกัน อืม
ของข่อยพวกบ่มากรักเอา สองเทื่อเท่านั้นบ่พาเขามาอีกเลยมันผู้เดียวมันหาเด้อ
เออคือบ่มาให้ยายกับตากินน่ะน้ำแซ่บ
มันกินหยังบ่อยเนี่ยมันกินน้ำทาง
บ่อยากแซ่บ
เสียไปให้เรากินให้เอามันหยามไปเพียงจากควงเลยเพียงให้มันหยากจากควง
อ้าวให้เรากินน้ำแซ่บเนาะ
น้ำอยากกระแจะไว้แล้วบ่ได้ตี เราบอกจีหนามเสือหนามสางหนามมันก็กิน อยู่บ้านก็มีสาง
อืม
มันหักบริดูมันอยู่กลางบ้าน มันอยู่กลางน้ำหนามในหนามเพียงอะไรมา
อันนี้นั่นบ่กล้ากินพี่น้องเลย เล็กหน่อยเข้าบ้าน นางงัว
ยังไง นั่งคอ
นางพองงัวค่ะเพราะนี่บ่กิน
ตามดู
เนื้องัวมันสิ
เอาอีกบ่สิไปตัก
คันนี้เอา ซุปเปอร์มาใส่มา
จ้า
<laughs> ซุปเปอร์ แกงไก่ใส่ซุปเปอร์นะคะ
ถามกันดูหนังหยัง
มาค่ะมาค่ะ
ถามกันดูมันเป็นหนังหยัง ถามอีกทีเดียว
เข้าแล้ว
เป็นหนังพองหนังหมู ตอนก่อนสีทอดน่ะน้อยๆนะ
ว่า
แต่ทอดออกมาใหญ่
มันจะคือไข่เนาะ
หืม
มันคือไข่งัวเนาะ
อืม ขอให้มันคือ ขอยานว่าบ่บอกกันแบบว่า กันบ่กินแบบว่า ขออยากบอกก่อน มันคือสามหมูเฮาบ่กินไงปานนี้ปกติ ส่วนที่สองบานไป บอกกันมา
อ่าจ้ะ
มาแล้ว
ถ้วยที่สองค่ะ
ถ้วยที่สองค่ะถ้วยที่สอง มาเด้อมาเด้อจะว่าบ่อื่นเด้อ
อย่าว่าบ่เอิญคือข่อยเด้อ เอิญไปตักน้ำก็บ่เอิญ
เสียงที่น่าแสบ
ส่วนคำใหญ่ๆนะ
ๆนานๆที่หึงๆ สิได้พอสิอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ไปทำการทำงานไปมัน
กินแต่ตอนนี้เลยแซ่บอยากเฮ็ดหวานนี่ค่ะ
อืม มื้อหน้าเหอะมื้อหวาน
มีน้ำใหม่ยังแน่
ทำไม
มาบงหวาน
ทำไมบงหวานกับหน่อไม้นั่นแหละ
ทำไมหัวกระหม่ำบ่
อืม ต้องพูดกะแล้ว
มันพอดีมันกันเพราะว่ามันแสบ มันก็หวาน
อืม
มาเลยยาย
มันขมดิหน่อไม้หัว
ยายมาเด้อแกงหน่อไม้
บ่ หน่อไม้หัวมันขมบ่
มันกลมจังแสบ
ต้มน้ำเลี้ยง
อืม
ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งมันก็แกงเลย
หมอสิตักเอามือจะท้อง
คือบ่เห็น
มันนอนเปรย์
เลยจ้ะ
ครั้ง
มันนัว มักอันนี้มักอื้อ
อืม
มีแต่คนย่านกล่องพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่ตั้งแขนกับตั้งขาข่อยกับพวกแห้งอะ
เห็นแต่แขนก็ใหญ่พอแห้ง
อืม
เห็นเต็มตัวพอดีหล่น
มีแต่คนอย่าง มีแต่คนอย่างอายใหญ่เอาหน่อยแต่ยายยังดีผู้เดียวนี่ล่ะ
อืมไปแล้วพ่อ
เขากอกอุดม
หน่อยหน่อยฝาใส
อืมบักฮุ่งอันนั้นอัยู่มันอันนั้น
นี่นะคร บ นี่คือผลงานการกินมื้อนี้
มันน้ำหลาย มันแตก
คนอ้วนคนอ้วนซ้ำหนึ่ง
ตัว
นี่คนอ้วนซ้ำหนึ่ง อุ้ย ห้องไปหน่อย
เจ้า
แซ่บเลย
เหลือแต่อันนี้
ข่อยอ้วนน้อยกว่าหมู่เด้
มีทอง บ่มีทองใส่ ก็บ่มีเอะ
เอ้าข่อยบ่ได้กิน
วะ
ข่อยเป็นคนบ่มักกินไก่
คือยายโหลกับยายโหลถ้าว่าแกงให้ยายโหลบ่ต้องแค่ตีนไก่เด้อเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้พากินก็แต่อยากแต่ปะนี้
อืม ทางบ่แซ่บอีหลี สมไปด้วยอยู่
อันแล้วข่อยเอิ่นกับบ่ปลายน้ำข่อย